ฮัลโหล
บอดีบอดี
ฮัลโหลแพนอยู่ไหมเนี่ย
ไหน บอดีบอดี
ใช่ใช่แพนไหมเนี่ย
บอดีบอดี
เฮ้ยก็ซ้อนกูซ้อนแอบดู
บอกผู้สาวเลยบอดี
จะจะบอกจะบอกเลิกเขาเหรอ
สา
ฮัลโหล
เอาบอดีบอดีบอดี
แมนบอ มาตูนขึ้นมาบอกเลิกแล้วเห็นเว้ากันอยู่ไหม เห็นเชียร์ให้กันเลิกกันอยู่ไหมเนี่ย เอาจอบเบิ่งอยู่ดิ เอา
โอ้ย
ตอบตอบตอบเฮาเนี่ย เธอเธอหมดฮักเขาแล้วเหรอ เฮาเฮากับเพื่อนเธอใครสำคัญกว่ากันเนี่ย
ส่งคลิปให้ดู
ฮัลโหล อยากยินเสียงแฟนกูไอ้นุ่มมึงหุบปากเนี่ย
เอาละ
ฮัลโหล เฮากับเพื่อนเธอใครสำคัญกว่ากันเนี่ย
เบาเบา
บอกบอกบอกดีๆบอกเขาดีๆบอกเขาดี
เนี่ยตอบไม่ได้เพื่อนเธอสำคัญกว่าเฮาเหรอ คำถามง่ายๆแค่นี้ก็ตอบไม่ได้เนาะไม่ต้องเปิดกล้องดอกเฮาอายความหล่อเรา ตอบเฮาเนี่ย
เดี๋ยวจะปวด
สนสนใจแต่เพื่อนเธอเหรอไอ้สองตัวบาทนั่นน่ะหน้าก็คือปลาดุกนี่แหม เธอเธอจะเลือกเราหรือเลือกมันเธอบอกมาตรงๆเลย ไม่ไม่ฮักก็บอกเฮาเฮาจะย่างออกเอง อย่างนะ
เรื่องสงสาร
เบ้าเบ้าดังๆอะไรอะไรนะ
กูสงสารเขาก็ดีจังไง ยังไงไงไม่ได้
ไหนจะจะเลิกกับเฮาเหรอเนี่ย อยู่กับใครก็เสือกเนอะมึงอ่ะ กูถามเนี่ย
เก่งดัง
อย่าดังไรอย่าดังไรเดี๋ยวเขาด่า
กี่พัน กูไม่ถามมึง เฮาอยากรู้ว่าเฮากับเพื่อนเธอใครสำคัญกว่ากันเนี่ย เฮาอยากรู้ว่าเรากับเพื่อนเธอใครสำคัญกว่ากันเนี่ยตอบเฮาเร็วๆเลยเนี่ย เพื่อนเหรอเออไปโลดไปหามันไปคบกับมันนู่นน่ะคบกับเราทำไม ตอบเมีย บ่ฮักก็บอกอย่าหลอกให้เจ็บดิ
เนี่ย
น่ะว่างยี่ปอบแม่งไม่ได้ไม่ได้